ช็คดวงนะคะในเดือนสิงหาคมนี้กันค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ถ้าทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราจะต้องเดินทางขึ้นขึ้นลงลงไปไปมามา งานตรงนี้จะเป็นงานที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้นะก็จะเป็นงานที่ทำเงินให้คุณถือว่าค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าใครเนี่ยทำงานอยู่กับที่ทุกอย่างมันนิ่งสนิทแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ลงมาเดินหรือออกมาเดินออกกำลังกายอะไรบ้างนะคะ หรือมีการที่เดินมีการก้าวจะช่วยทำให้ดวงเนี่ยพัฒนาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะว่าคนวันเสาร์นะถ้าทำงานอยู่กับที่แล้วจุกอยู่กับที่ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยบอกเลยว่าการเงินเนี่ยนิ่งสนิทนะคะแล้วก็ใช้หนี้ก็ยากต้องระวังเลย อยากให้ระวังในเรื่องของเอกสาร การเซ็นผิดเรื่องตัวเลข การเงินของคนวันเสาร์เดือนสิงหาไม่ได้ดีนะคะ แต่ก็ถ้าใครสวดคาถายอดพระกันไตรปิฎกนะคะ มีโชคมีลาภเลยนะ ในช่วงเดือนสิงหานี้แล้วก็ก้อนใหญ่ด้วย เรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นะโดยเฉพาะระบบแถวหน้าแถวจมูกทางเดินหายใจ ความรักนะคะ ถ้าคุณอยู่ในครอบครัวเล็กมีแค่พ่อแม่ลูกโอเค ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวใหญ่ มีปัญหาทะเลาะกันค่อนข้างเยอะ มีเรื่องของการเข้าใจผิดของหาย โทษกันไปโทษกันมา อันนี้จะต้องระวังเลยนะคะ ในเรื่องของการที่ช่วยเหลือเอาญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ คุณต้องเก็บทรัพย์สินของคุณให้ดี แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักแบบชู้สาวนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ไม่หวือหวาไปเรื่อยๆ แต่มั่นคง ถ้าใครอยากมีแฟน คุณจะเจอคนที่สบายๆธรรมชาติแล้วก็ไม่หวือหวา ถ้าคุณชอบความรักที่มั่นคง ถือว่าถึงช่วงเวลาแล้ว แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่แบบว่ามันหวือหวาช่วงนี้ถือว่าจะไม่เจอ